โอเค ก็หลังจากที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ว่าผมต่อสายหน้ายังไงเห็นมันแปลกๆอ่ะวันนี้จะมาต่อให้ดูครับ ของคุณนายขาพอดี ผมใช้สายหน้าเป็น เบ็ดสาวขน นะครับเบ็ดสาวขนสามตา แล้วก็ตัวล่างก็จะเป็นเหยื่อจิ๊ก นะครับ ก็เป็น ผสมผสานกัน นะครับ ก็หลายๆครั้ง จากในหลายๆคลิปผมก็จะเห็นว่าได้ปลาทั้งทั้งจากสาวขนแล้วก็ได้จากเหยื่อจิ๊ก นะครับ วิธีการของผมเนี่ย คือสาวขนเนี่ย ช่วงหัวกับช่วงท้ายนะครับ ช่วงหัวกับช่วงท้ายเนี่ยจะมีระยะสายที่ยาว นะครับผมก็จะเลือกช่วงหัว ดึงออกมาสามตานะครับ ดึงออกมาสามตาตัดครึ่ง อ่ะ ตัดครึ่งของสามตานี้นะครับ ครึ่งของสามตานี้แล้วก็เอาส่วนนี้ครับ ส่วนที่สั้นกว่าจะเห็นไหมจะเห็นได้ว่า ส่วนหัวเนี่ยจะยาวใช่ไหมครับ ส่วนนี้สั้นกว่าผมก็จะมาผูกกับลูกหมุน ที่เตรียมไว้แล้วกับเบ็ด วิธีการนี้เนี่ยเราไม่ต้องต่อสายช็อคลีดเพราะว่าเราถือว่า สายพวกนี้ก็เป็นช็อคช็อคลีดแทนนะครับ เอ่อสำหรับเบอร์สิบสองสำหรับเบอร์สิบสองที่ผมเลือกมายี่ห้อนี้นะครับ สายเมจะอยู่ที่ยี่สิบห้าปอนด์ นะครับแล้วก็สายปลายจะอยู่ที่ยี่สิบปอนด์ซึ่งก็ พอดิบพอดีเพราะถ้าผมใส่สายช็อคผมก็ใส่สายช็อค ยี่สิบปอนด์อยู่แล้ว นะครับหลังจากที่ผูกตรงนั้นเสร็จ ท่อนยาวเนี่ย เราก็จะมาผูกเหยื่อจิกนะครับ เหยื่อจิกที่ใช้วันนี้ ก็คงจะเป็น สามสิบกรัม อ่ะไม่ ไม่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  เหยื่อจิกวันนี้นะครับใช้เป็น ยี่สิบห้ากรัม นะครับ ยี่สิบห้ากรัมของโนต้า อ่ะ เอาเหยื่อจิกออกมา สีสันสวยงามมากผม ชอบมากเลย นะครับ ลงทุกทีมีโดนทุกครั้งนะครับ แล้วก็ เบ็ดจิก นะครับ เบ็ดจิกก็เลือกใช้เป็น หนึ่งโอ แล้วกัน นะครับเบ็ดจิกเลือกใช้เป็น หนึ่งโอ ขนาด หนึ่งโอ อ่ะตัวนี้ยาวไป อ่ะตัวนี้สั้นกำลังดีนะครับเลือกเป็นขนาด หนึ่งโอ มาใช้กับเหยื่อตัวเล็กๆนะครับยี่สิบห้ากรัม ก็ ผูกเข้าไปกับ เบ็ดจิกก่อนนะครับ วิธีผูกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีผูกแบบไหน เทคนิคการผูกแบบไหน ขอให้ผูกแล้วมันก็ แน่นนะครับ ไม่หลุดง่ายไม่ขาดง่ายก็พอครับ เสร็จแล้วก็ใส่เหยื่อจิก แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จพิธี ลงจิกได้ เชิญครับคุณนาย ตั้งแต่เช้านะครับ คุณนายก็เปิดเลิกอีกแล้ว ตัวอะไร โอ้ตามพระตามพระตัวใช้ได้เลย ตามพระกินแล้วกินจิก โอ้ตามพระกินจิกอีกแล้ว จิกน้องโน้ตนะครับ โอ้เหยื่อโควิด ยี่สิบห้ากรัม เยี่ยมไปเลย